สวัสดีครับ พวกเรานะครับทีมครัวคุณหมีครับ ผมแท็กครับ
โอค่ะ
ครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมาแนะนำนะครับ สูตรอาหารสูตรเด็ดที่ทำได้จริง ๆทำได้ง่าย ๆ แล้วก็อร่อยจริงๆด้วยนะครับอ่าแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันดีครับ
เมนูข้าวผัดลูกครึ่งค่ะ
โอ้โหฟังชื่อแล้วตื่นเต้นจริงเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างเชิญคุณโอครับ
ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเครื่องแกงเขียวหวานพร้อมกะทิเข้มข้น Lobo ทู in วัน ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทูน่ากระป๋องค่ะ มะเขือพวง ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เกลือ น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นต้มสุกค่ะ หมักน้ำปลากับเกลือค่ะ ข้าวสวยค่ะ
ขั้นตอนต่อไป วิธีทำมียังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
อ่ะครับ
ก็เริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ
ลุยเลยครับ
ใส่เครื่องแกงเขียวหวานพร้อมกะทิเข้มข้น Lobo ทู in วัน ค่ะ ผัดให้ร้อนจนเครื่องแกงแตกมันนะคะ ผัดจนร้อนได้ที่นะคะ ตอนนี้เครื่องแกงเริ่มแตกมันแล้วอะค่ะ ก็ใส่ทูน่ากระป๋องได้เลยค่ะ อันนี้ใส่ตามชอบนะคะ
ทูน่านี่ใช้แบบไหนครับเนี่ย
เป็นทูน่าในน้ำมันพืชหรือว่าทูน่าในน้ำเกลือก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นการปรุงรสนะคะ ใส่น้ำมันหอยประมาณสองช้อนชาค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ
อืมกลิ่นหอมมากนะครับหอมชื่นใจ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอคลุกเคล้าเข้าจนได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่มะเขือพวงค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นใบมะกรูดนะคะ ใบโหระพาค่ะ
อุ้ยเสร็จแล้วน่ากินจังเลยครับเนี่ยไหนลองชิมหน่อย
ไม่ได้นะคะเรายังทำไม่เสร็จค่ะ
อุ้ย
เราเหลือเครื่องเคียงอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อ้าว อ๋อแล้วไงครับพี่เครื่องเคียงอีกแล้วครับเนี่ย
อันนี้ต้องตักพักไว้ก่อนค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับโอเค
หมูสามชั้นทอดเกลือนะคะ เริ่มด้วยการตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน จนร้อนนะคะ เครื่องปรุงก็จะเป็นหมูสามชั้นต้มสุกค่ะ หั่นบางๆประมาณ หนึ่งถึงสองมิลลิเมตรนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับทำไมต้องหั่นบางขนาดนั้นด้วยอะครับ
เพื่อให้กรอบค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำปลากับเกลือพริกไทยค่ะ
อืม
ค่ะ พอกระทะร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ค่ะทอดจนเหลืองสุกได้ที่นะคะ ทีนี้เราก็ตัก พักน้ำมันไว้ค่ะ
น่ากินเลยครับน่ากิน
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวผัดลูกครึ่งที่ปรุงจากเครื่องแกงเขียวหวานพร้อมกะทิเข้มข้น Lobo ทู in วัน ค่ะ หอมไหมคะ
อืมน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวผมลองชิมดูหน่อยดีกว่านะครับ อืม อืมสุดยอดครับเป็นเมนูที่ ทำได้จริงนะครับอร่อยจริงนะครับ แล้วก็ สามารถทำขายได้จริงๆด้วยนะครับยังไงขอคะแนนคณะกรรมการให้พวกเราได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ